มาแล้วร่องน้ำที่หนึ่งเอกนาวาร่องน้ำที่สองหนุ่มน้ำกันหนุ่มน้ำกันจะยอมหรือไม่ยอมจะยอมเอกหรือไม่เอกนาวาก็ไม่ยอมหนุ่มน้ำกันก็ตามบนตามบิ๊กขยี้กันมาขยี้กันมาแรงแรงทั้งสองข้างแรงสองข้างแรงไม่ว่าไม่ว่าจี้เข้ามาแล้วตามติ๊ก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 ตามติ๊ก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 เอาละเอาละ
นาวากับลูกน้ำกันเปิดเบียดไปเสียดสีขึ้นมาลูกน้ำกันลูกน้ำกันไปสับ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 จี้ขึ้นมาแล้วครับตอนนี้โอ้โห
เอาละมาน้ำแตกกระจายนะปุ๊บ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 เอาละจี้แล้ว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 โอ้โหหายใจแล้วหายใจแล้วแรงแล้ว
น้ำกันในนามของทีมเรือเจ้าพร้อมไหวเปิดไปไหนอัดกันที่หนีจะมีกันบัดน้ำเข้าหูเข้าตาเฮโลสารพาแล้ว
เอาละว่าหัวใจสองลำลูกที่สุดตะบดตะบิ๊กที่กันมาหัวใจสองลำเบียดเข้ามาแล้วเบียดเข้ามาแล้วเบียดเข้ามาแล้วจมลงกันลงกันลงกันโอ้โหเอาละว่าในนั้นในนั้นในนั้นขอขายขอขายน้ำแตกกระจายน้ำแตกกระจายลุกลงกันไปยังไงไม่ไงไม่ยอมไม่ยอมไม่สนใครเอาละเว้ย
โลกีสูสีดูดีนะน้ำกันน้ำกัน
เอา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 
เปิดไปพายกันที่อัดกันที่ตีกี่สีขวางยังไงเยียนจะลุกไปก็ไม่ว่าเอาขึ้นมาไหมแต่ว่าคู่กี้สูสีเที่ยวนี้มีความหมายใครจะมาเข้าชิงผู้แพ้ชิงอันดับสามพี่น้องเอ้ย
มาแล้วครับเทพเทพนิรันดร์ร่องน้ำที่สองเอากูมาแม่งร่องน้ำที่หนึ่งคุกีซูซีตำบลตะบิ๊กขยี้กันมาแสงหรือไม่แสงแรงหรือไม่แรงไม่ว่ากันน้ำแตกกระจายโอ้โหพี่น้องดูดูกันระหว่างร่องน้ำที่หนึ่งกับสองหนึ่งกับสองคุกีซูซีตำบลตะบิ๊กขยี้มาจี้แล้วจี้แล้วจี้แล้วจะหนีไปไหนผมมาแม่งผมมาแม่งผมมาแม่งโอ้เอาละวะเอาละลูกเลยมาลูกเลยรอบนี้เป็นกันแล้วเว้ย
เอาละครับแล้วคุกกี้สูสีจะกับกูแม็ก
รอสักครู่รอ
คู่กี้สูสีแล้ว
เอกเอกนาวาร่องน้ำที่สองหนุ่มบนร่องน้ำที่หนึ่งหนึ่งกับสองคุกกี้ซูซีตำบลตะบิ๊กขยี้กันมาเอกนาวาเอกนาวาว่ายังไงยอมไปยอมหนุ่มกันหนุ่มกันหนุ่มกันเข้ามาเข้ามาร่องน้ำที่หนึ่งโอ้มาแล้วพี่น้องเลยทั้งสองทั้งสามทั้งสี่ทั้งห้าหกไม่ว่ากันร่องน้ำที่หนึ่งบี้เข้ามาแล้ว
บี้เข้ามาแล้วนะครับบี้เข้ามาแล้วเป็นเรือมาจากอำเภอเมืองต่างคนต่างไม่มองหน้าไม่ยอมสบตาไม่ยอมสบตาแล้วบอกว่าไม่ยอมตาตาฟันตะวันฟันน้ำกระเด็นกระดอนเข้าหูเข้าตาเฮโลสารพาแล้ว
เอาเลยพี่น้องเอ้ยร่องน้ำที่หนึ่งเทพเอ๋ยเทพสุริยันเทพสุริยันกับเทพนิรันดร์นิรันดร์เทพสองเทพมาเจอกันใครจะเป็นหมู่ใครจะเป็นจ่าใครจะเป็นผู้ว่าใครจะเป็นนายอำเภอไม่รู้แล้วรอบนี้สูสีคู่กี้เอาละมาเอาเลยหูกันหูเพกับเพกับเพมาแล้วพี่น้องเอ้ย
มาแล้วครับมาแล้วครับตอนนี้โอ้โหเทพสุริยันเทพสุริยันเทพสุริยันมายังไงเทพสุริยันจี้เทพสุริยันเทพสุริยัน
จี้แล้ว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 เอาเส้น
ว่าที่ผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทย ดร.สมชอบนิติพจน์นะครับ แล้วก็คุณสมนาม สามลำอัดกันมาที่หนีเป็นกับฟันน้ำเป็นฝอยๆกุ้งหอยปูปลาหนีออกไป
ออกไปแล้วออกมาแล้วทั้งสามลำหลวงปู่บาแม็กของกูบาแม็กเทพนิรันดร์เทพนิรันดร์คู่กี้สุสีตาบนตามิขยิงกันมาทั้งสองลำหัวเรือเท่ากันหัวเรือเท่ากันอยู่โอ้โหเป็นคนเดียวเรือเท่ากันกูบาแม็กก็ยังจะแซงก็แซงเทพนิรันดร์เทพนิรันดร์ของกูบาแม็กของกูบาแม็กเทพนิรันดร์เทพว่าสาวสวยน้อยสาวสวยน้อยสาวสวยน้อยเทพนิรันดร์เทพนิรันดร์สาวสวยน้อยกูบาแม็กกูบาแม็กเอาละวะเอาละเว้ย
สูสีดูดีดูดีสูสีคุณมาแม่งคุณมาแม่งคุณมาแม่งว่ายังไงว่ายังไงว่ายังไงเทพนิรันดร์เทพนิรันดร์สูสีสูสี
ทั้งสองลำคู่กี้สูสีเรือทั้งสองลำระวังร่องน้ำที่1กับ2 2กับ1 1กับ2ระวังเทพเรือที่ไม่มาเทพเรือตะวันกับเทพเมืองท่าเทพเมืองท่าเทพท่าเมืองครั้งที่2กับเทพตะวันเทพตะวันเอาละวะเอาละเว้ยเรือทั้งสองลำคู่กี้สูสีตะบุตะมิกี้กันมาแล้วเรือทั้งสองลำยังหัวเรือเท่ากันหัวเรือเท่ากันอยู่เอาละเว้ย
เอาละเว้ย50 เมตรสุดท้ายต่างคนต่างกันต่างคนต่างไปตรงนี้ต้องจีกันมาทันหรือไม่ทันนักลงกันลงกันลงกันเป็นยังไงครับเอาละครับหนุ่มเมืองท่าหนุ่มเมืองท่าเทพสัจวานคู่ขี้สูสีสูสีแล้วก็เข้าเส้นชัย น้ำก็หูเข้าตาเฮโลสารพัดว่ายังไงครับคู่สูสีดูดียังดูไม่ออกยังบอกไม่ดูใครยังอยู่ใครรู้ว่าใครจะแพ้เพิ่มยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกครับพี่น้อง
เอาละว่าน้ำเจนาวารองน้ำที่หนึ่งคุณบอกแม่มาลำที่สองเรือทั้งสองลำคู่กี้ซูซีตะบุตะมิขยิงกันมาพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยมาดูกันว่าเรือทั้งสองลำใครจะอยู่กันยังไงคู่กี้ซูซีตะบุตะมิขยิงมาตีแล้วตีแล้วตีแล้วตีนี่น้ำเจนาวาน้ำเจนาวาคุณบอกแม่คุณบอกแม่ตีตีตีน้ำเจนาวาโอ้โหเอาละว่าน้ำมันไปน้ำกระจายแตกแล้วเว้ย
เอาละครับที่เป็นสุดท้ายน้ำจันน้ำจันน้ำจันคูบาแม็กคูบาแม็กคูบาแม็กหนีแล้วก็เข้าเส้นชัย และสุดท้าย ในนามของ